เลือกคนละใบดูซิว่าใครจะใหญ่กว่ากัน
นายก่อน
อาจารย์ ดูท่าอาจารย์จะไม่ใหญ่กว่าเอดโพธิ์ดำแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ให้ฉันหยิบก่อนสิ อืม ดูซะ
ฮะ
โคตรเอชเลยไหมเล่าเงกงกงกง
เอาละฮะสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีนักเล่นบาคาร่าทุกคนนะฮะพบกับผมอีกแล้วนะครับ เสือดำก้าวหลังนะครับ วันนี้เสือมาแทนนากรนะครับนากรไม่ว่างนากรไปทำธุระที่ไหนก็ไม่รู้นะฮะเลยให้เสือมาเล่นแทนนะครับ ตอนนี้อยู่ที่เสือมังกรนะ นี่อยู่ที่เสือมังกรผมมากับทุนสามร้อยบาทนะครับ เปิดมาไม้แรกลงไปที่เสือก่อนนะฮะ ลงไปที่ Tiger สามร้อยคือ all in ไปเลยนะ ชอบแบบชอบได้เยอะๆครับ ชอบแบบเปิดทีเดียวได้ไปเลยนี่ไงแบบนี้ไงฮะ บวกมาแล้วครับไม้แรกลงไปที่น้ำเงินนะ โอเค ทุนเป็นหกร้อยกำไรมาสามร้อยแล้วนะครับ สำหรับใครที่ เป็นสายบาคาร่ามาก่อนแล้วแบบมาเห็นเสือมังกรแบบนี้ขอลงไปก่อนนะ ที่เอ่อฝั่งสีแดงนะครับมังกรสองร้อยนะ เสือมังกรมันสนุกกว่าบาคาร่าตรงที่ว่ามันลุ้นไม้เดียวครับ มันแบบมันเปิดใบเดียวมันมันลุ้นทีเดียวไปเลยอะ มันได้เร็วดีนะครับ บาคาร่ามันช้านะ ผมขี้เกียจมันนั่งลุ้นนะฮะ เราเอามั่นใจเปิดโป๊ะได้ปั๊บอย่างนี้มันกว่านี่ไงครับ ไม้ที่สอง บวกไปแล้วฮะสองร้อย อันนี้เขาไพ่จากที่ดูมันเป็นเขาไพ่เอ่อ สามสามสามนะครับ ถ้าถ้าเป็นคำที่ผมเรียกผมจะเรียกว่า เอ่อ pattern มังกรสั้นนะขอลงไปที่มังกรก่อนนะฮะสองร้อย มังกรปกติ pattern มังกรปกติมันก็จะเป็นสีเดียวกันที่เรียงลงไปยาวๆใช่ไหมแต่นี้มันเรียงกันส่วนมาก ถ้าเกิดว่ามามันจะมาทีหนึ่งสามตัว แต่ตัวมันจะสั้นๆ ผมเลยเรียกว่ามังกรสั้นนะ มันจำง่ายดีนะครับ เรียบร้อยนะฮะ สบายสบายครับ สบายสบาย บวกไปอีกแล้วนะฮะ แล้วก็ แน่นอนครับ เหมือนที่บอกมังกรสั้นมันจะมาสามตัวนะครับ มันส่วนมากมันจะมาสามตัวก็ ใส่ไปที่มังกรนะฮะสองร้อยนะครับ ค่อยๆเล่นนะครับ ค่อยๆเดินเงินนะ ค่อยๆเดินเงินก็คือตอนนี้ทุนเรามี ทุนเราเพิ่มมาเป็น หนึ่งพัน แล้วนะครับ จากสามร้อยนะฮะ เราก็ค่อยๆเดินเงินทีละสองร้อย นกรสอนเสมอครับว่าถ้าบวกแล้วให้ เอ่อเดินเงินเท่าเดิมนะครับ ถ้าลบค่อยทบเงินนะ ผมจะไม่ค่อยชอบอัดสักเท่าไหร่นะฮะ กลัวพลาด แต่ก็ไม่พลาดสักทีนะ โอ้โห เรียบร้อยครับ กินไปอีกแล้วนะฮะ ตาม pattern เป๊ะ อันนี้ก็คือมังกรสั้นนะครับ แล้ว ผมไม่ไม่เชื่อว่ามังกรสั้นจะยาวไปกว่าสามตัวนะฮะ ลงไปที่เสือนะครับ Tiger นะครับผม หนึ่งร้อยบาท อืม ชัวร์ครับ ไม่น่าพลาด เรียบร้อยกินอีกแล้วนะฮะ สบายใจครับ สบายใจ ห้าไม้ติด ยิ้มหวานนะครับ ยิ้มหวานนะ ทุนสามร้อยนะครับ ตอนนี้กำไรมาแล้วพันหนึ่งนะ ผมขอเสี่ยงไปที่ไทเกอร์อีกรอบหนึ่งนะครับ ไม่ ไม่เคย ไม่เคยเจอมังกรสั้นมาสี่ตัวนะ แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะตัดเป็นปิงปอง ขอลองเสี่ยงไม้นี้ดู เอาจริงๆไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะฮะ เผื่อมังกรสั้นมาสี่ตัวนี่ perfect เฮ้ย เอาแล้วครับ เอาแล้ว เอาแล้ว บวกฮะ บวก เรียบร้อยครับ กำไรมาพันสามแล้วฮะ ทุนสามร้อยนะครับ มังกรสั้นมาสี่ตัวชัวร์ครับผม ถึงจะไม่ค่อยเจอก็เหอะ แต่ลงไปที่ไทเกอร์นะครับ ห้าร้อยนะ ไม่ค่อยชัวร์แต่ก็อัดห้าร้อยไปเลยนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรฮะ ตอนนี้ทุนเรามีเยอะอยู่นะครับ ถ้าพลาดไม้ต่อไปเราค่อยทบก็ได้นะฮะ แต่ผมจะไม่ค่อยพลาดหลายๆไม้ติดนะ แบบถ้าอ่านไพ่แบบใจเย็นๆนะครับ อืม เรียบร้อยฮะ มัวแต่โม้โดนไปแล้ว ห้าร้อยบาท ไม่เป็นไรครับ ยังกำไรอยู่ดีนะ ยังกำไรอยู่ดีนะครับ เรากำไรมาแปดร้อยอยู่นะครับผม ทุนสามร้อยนะ ขอ ลงไปที่แดงนะครับ เอาเป็นไพ่คู่ไปเลยฮะ คิดว่ามันจะออกมาเป็นคู่แล้วกัน น้ำเงินสองแล้ว ขอแดงมาอีกหนึ่งก็จะเป็นแดงสองแล้วนะฮะ ลงไปก่อน สีมังกรนะครับ สีแดงหกร้อย เปิดมาสวยๆนะฮะ ขอร้อง โอ้โห เรียบร้อย ตัดเป็นปิงปองจริงด้วยฮะคุณผู้ชม ไม้นี้ ถ้าพูดถึงปิงปองมันก็ต้องออกสลับใช่ไหม ไม้นี้แดงแน่นอนครับ อัดแดงไปเลยห้าร้อยนะฮะ มันเป็น มันตามแพทเทิร์นอยู่แล้วครับ ถ้าเกิดว่าอ่านไพ่เป็นนะครับ คิดว่าไม่ ไม่ค่อยพลาด คือผมตอนนี้ผมค่อนข้างมั่นใจเลยนะ ผมไม่ค่อยพลาดนะ ถ้าอ่านไพ่เป็นมันจะสามารถแบบ ลงแบบมั่นใจได้ครับ เรียบร้อยครับ กำไรกลับมาเป็นเจ็ดร้อยเหมือนเดิมแล้วครับผม โอเค มาต่อไปขอ น้ำเงิน เอ้ย ไม่ใช่ เยอะไป หนึ่ง หนึ่งพัน อัดไปเลยครับผม นี่คือมั่นใจมากเลยนะทุกคน นี่ผมมั่นใจมากเลยนะ ถ้าเกิดว่ายังอ่านไพ่ไม่เก่ง ยังอ่านไพ่ไม่เป็น เอาเทคนิค ที่นักกรหรือว่าอะไรอย่างงี้นะครับ ไป ศึกษาเยอะๆนะฮะ เราจะได้อ่านไพ่ เก่งๆนะครับ เรียบร้อยฮะ ถ้ามั่นใจอะไรอะไรมันก็ดีครับทุกคน บวกมาแล้วครับผม ตอนนี้กำไรผมเป็น พันเจ็ดร้อย แล้วนะ จริงๆกำไร พันเจ็ดร้อย นี่ควรหยุดได้แล้วนะครับ ผมว่านะ เพราะว่า ตอนเล่นจริงๆผมก็จะเล่นแค่ประมาณแบบกำไรมาสัก สองพัน หรือว่าอะไรประมาณนี้ผมก็เลิกแล้วครับ ขอลงไปที่มังกรก่อนนะฮะ สองร้อย คือจริงๆตอนนี้ผมบวกเยอะแล้วนะ ควร ควรพักแล้วก็ถอนออกมาได้แล้วครับ ว่าสำหรับคนที่ยัง แบบมาเล่นแรกๆหรือว่าอะไรถ้าให้ผมแนะนำนะ กำไรสักพันหนึ่งแล้วเลิกก็ดีครับ กำไรวันละพันไม่ได้ต้องทำอะไรเยอะนี่ถือว่าเป็นเงินที่เยอะเหมือนกันนะ อ่า เรียบร้อยครับ อืม เมื่อกี้เสียไปแล้ว ขอลงมังกร อีกสักรอบแล้วกันครับ คิดว่าไม่น่าจะมาโผล่สามตัวตอนเขาไพ่แบบนี้นะ คิดว่าจะมาแบบ จะมาตัดเป็นสองตัดหนึ่งอะไรอย่างนี้มากกว่า ลงมาที่มังกรนะฮะ สองร้อย เรียบร้อยครับ ตามแพทเทิร์นเป๊ะครับทุกคน แต่ตอนนี้ต้องมา ต้องมาวิเคราะห์แล้วว่าจะเป็นคู่หรือสองตัดหนึ่ง แต่ผมเลือกเป็นสองตัดหนึ่งแล้วกันนะฮะ เพราะว่าเขาไพ่คู่มันจะไม่ค่อยมาในเวลาแบบนี้นะ ยกเว้นว่าไพ่มันจะปั่นนะครับ มันถึงจะมานะ ถ้าตามแพทเทิร์นจริงๆอะ สอง สองตัดหนึ่งแน่นอน เปิดมาหน่อย ขอ งามงาม เรียบร้อยครับ กินนิ่ม กินนิ่มไหมคุณผู้ชม กินนิ่มนะ อันนี้มา อีกช็อตหนึ่งก็คือจะเป็นสองตัดหนึ่งหรือว่าจะเป็นปิงปอง อืม ผมขอให้เป็น เอาไงดี ปิงปองแล้วกันครับ ใส่ไปที่มังกรนะ ห้าร้อย เสี่ยงนะเนี่ย ไม้นี้เสี่ยงนะเนี่ย แต่ก็เรียบร้อยเหมือนเดิมอยู่ดี สบายใจแล้วครับผม ก็ผมคิดว่าผมบวกประมาณนี้ผม ผมพอแล้วอะ กำไรแบบกำไรมาพอสมควรแล้วครับผม